สวัสดีครับ นี่คือรายการ tonkza รีวิวนะครับ รีวิวอะไรก็ได้ตัวแล้ว มีใครรู้จักแผ่น CD ไหมครับ หรือมีใครไม่รู้จักไหมครับ แผ่น CD จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือกล่อง นี่อันนี้มีลายเซ็นพี่โจอี้บอยด้วยนะครับ ขอบอก และอันนี้คือแผ่น CD CD บางอันนะครับ ก็จะเป็นเป็นกล่องแพ็กเกจกระดาษแบบนี้ คล้ายๆแผ่นเสียง มันก็จะมี artwork ที่สวยงาม แต่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวเรื่องของแผ่น CD อะไรจะย้อนยุคกันขนาดนั้นนะครับ จะบอกอยู่ว่ามีแผ่น CD จำนวนหนึ่งที่เก็บไว้ที่คอนโดที่นี่นะครับ แล้วจริงๆอ่ะมีที่บ้านอ่ะเต็มเลย ที่บ้านเนี่ยก็ถูกเก็บไว้ในกล่องแล้ว แต่ที่คอนโดเนี่ยผมเก็บไว้ในชั้นแดง แล้วบางทีเนี่ยมันมีฝุ่น ก็เลยสั่งกล่องเก็บมานะครับ วันนั้นไปส่องกล่องเก็บ CD มา ก็ได้มาอันหนึ่งก็เลยมาทำแกะกล่องรีวิว ส่วนแผ่น DVD เนี่ยแผ่นมันจะเป็นเหมือน CD แต่กล่องมันจะเป็นทรงพวกนี้ ทรงเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งจะสูงๆหน่อย โจทย์ของผมคือต้องการเก็บไว้ ผมมี DVD ผมมีอยู่อันนี้อันเดียวที่ยังยังเก็บยังเก็บไว้รวมอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นวงที่ชื่นชอบ วันนี้ก็เลยสั่งมาแล้วของมาถึงแล้ว ผมไปเจอใน Lazada ร้านที่ชื่อว่า Bruda Shop นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยร้านนี้มีกล่องพลาสติกใส่อะไรหลายอย่างเลยนะครับ หลายประเภทเลย ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็สั่งปุ๊บเนี่ย ค่าส่งก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็ใช้เวลาส่งเนี่ย ปกติครับ มาตรฐาน แล้วก็ส่งมาผมชอบตรงที่มันเรียบร้อยดีนะครับ แล้วมีตรงเนี้ยเขามีปั๊มไว้ด้วยว่าของบอบบางระวังแตกนะครับ ใหญ่เหมือนกันแฮะ ตอนแรกผม search เจอมันมีอันหนึ่งที่มันเป็นแบบกล่องเก็บ CD จากญี่ปุ่นประมาณห้าหกร้อยนะครับ อันหนึ่งราคาประมาณห้าหกร้อยสวยดีครับ ดูดีเลยดูแบบดูญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ แต่ว่าเขาระบุไว้ อันนี้ว่ามันจะส่งใช้เวลาส่งประมาณเตรียมของสิบห้าวันอะไรทุกอย่างมันจะนานไปนะครับ แล้วนั้นก็แบบสี่ห้าร้อยเนาะ แล้วพอเรามาเจออันเนี้ยร้อยสิบเอ็ดบาท รวมส่งอีกยี่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ย รวมแล้วอันเนี้ยไม่ถึงร้อยห้าสิบบาท ก็ได้เป็นกล่องพลาสติกใสเนื้อดีครับ แล้วก็เป็นทรงสูงถ้าตามรูปเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ คือมันสูงเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ใส่ DVD เข้าไปได้ด้วย มีตัวล็อกนะครับ ให้ดูสัตว์ชิ้นส่วนนิดนึง ข้างบนเขาก็มีเป็น คือจริงๆอ่ะ ด้านบนนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบ ผมอยากให้มันเรียบๆมากกว่า แต่ว่าอีกในหนึ่งก็ดูแบบ ก็ดู เก้าสิบ ดีนะเนี่ย เขาก็มีตัวหนังสือ DVD Movie Game Music and ซี ดี นะครับ ดูก็โอเคดี แล้วก็มีตัวล็อกได้ ส่วนฝาเนี่ย สังเกตดูมันจะมีตรงเนี้ยเป็นร่องเนี่ย เพราะว่าทางด้านด้านล่างของอันนี้ครับ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามีแผ่นเยอะ มีหลายอัน มันก็จะเหมือนงี้ซ้อนได้ มันก็จะล็อกได้ มันก็ไม่ถึงกับล็อกหรอก แต่มันแค่มันเข้าร่องแล้วมันก็ทำให้วางแล้วเป็นระเบียบขึ้น แล้วมีตัวแบ่งตัวแบ่งช่องมานิดนึง แผ่น CD มีอยู่ประมาณนี้ครับ มีแผ่นเกมด้วย แผ่นเกม Xbox ซึ่งไม่ใช่ของผมหรอก เพื่อนไม่เอามาทิ้งไว้แล้วก็ยาวเลยไม่เอากลับสักที เราจะทิ้งย้ายบ้านก็เสียดายนะครับ ก็เลยเอาติดมาด้วย มันก็จะไม่เก็บครับ จะเก็บเฉพาะที่พวกเป็นอันนี้ CD ที่เราคัดมาแล้ว ลองเรียงใส่ดูแล้วนะครับ จะเนี่ยได้ตามที่ผมต้องการนะครับ แต่ว่าขาดที่ให้กับสองแผ่นนี้ เดี๋ยวจะลอง ขยับขยับดูอาจจะได้อยู่นะครับ อ่ะ ได้พอดีเป๊ะ สวยงามเลยนะครับ เวลาเก็บเราก็ต้องเอาตัวสันของ CD อ่ะ ตัวตรงนี้เอาขึ้นมานะครับ เราเปิดมาเราก็จะได้ดูได้ว่าว่ามันเป็นยังไง เยี่ยมเลยครับ เป็น solution ที่ดี สวยงาม ราคาแค่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมส่ง ก็ดูเรียบร้อยขึ้น ป้องกันเรื่องของฝุ่นด้วย ถ้าตามสเปคแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด เขาบอกว่าเขาเก็บได้ สี่สิบ แผ่น กล่องเนี้ยครับ สี่สิบ แผ่น ก็ CD เนี่ยก็เป็นสิ่งสะสมอันหนึ่งสำหรับใครหลายๆคนเหมือนกัน มันก็เป็นความเพลิดเพลินนะครับในการฟังเพลง แต่ปัญหาอย่างหนึ่งตอนนี้คือเครื่องเล่น CD ผมก็ไม่มีนะ ผมต้องฟังจากในเสียบไดร์ CD กับ Mac mini แล้วก็ฟังเอามาแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่ามัน spark joy นะครับ เราก็ อะไรที่มันทำแล้วเรา spark joy เราก็ทำไปครับ เราก็ต้องเติมไปชีวิตคนเราก็ต้องมีอะไรที่มัน ให้มัน joy กันบ้างนะครับ เพื่อที่จะเป็นการแบบผ่อนคลายหลายๆอย่างนะครับลองค้นหากันไปครับว่าชีวิตจะชอบอะไรหรืออยากทำอะไร ขอบคุณสำหรับการติดตามต้องซ่ารีวิวครับ รีวิวอะไรก็ได้โตแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ